ครับ สวัสดีครับสำหรับบทนี้ก็นะครับจะมาเริ่มต้น นะครับ WorkShop ตอนที่ 1 นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกี่ตอนนะครับ เอ่อทำไงครับก็นะครับไฟล์เก่านะครับจากบทที่แล้วก็เป็น timer สอง นะครับ เอ่อผมก็อาจจะแบบว่านะครับไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ เอ่อจากชื่อ timer สอง ก็เป็นเอ่อ WorkShop นะครับ WorkShop เอ่อตอนที่ 1 นะครับจุด C นะครับ ก็บันทึกนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ add ไฟล์ที่ชื่อว่า WorkShop หนึ่งเนี่ยนะครับเข้ามาใน source group นะครับ ก่อนอื่นก็ remove อะไรครับ timer สอง ออกไปก่อนนะครับ ก็นะครับแล้วก็ add นะครับ WorkShop นะครับ ก็ add เข้ามานะครับ แต่ source code นะครับก็ยังเป็นของเก่านะครับ source code ยังเป็นของเก่านะครับ ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นของเก่านะครับ ก็ทำไงครับ ก็นะครับลบทิ้งไปบ้างก็ได้นะครับ ในส่วนที่คิดว่าไม่น่าจะใช้นะครับ หรือใช้ก็ตามนะครับ ก็เราสามารถที่จะเริ่มต้นเขียนโปรแกรมใหม่เลยก็ได้นะครับ แต่เมนูเนี่ยต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า WorkShop เนี่ยนะครับก็เป็นบทนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเขียนโปรแกรมโต้ตอบ ซี พี ยู อย่างเต็มรูปแบบนะครับ อย่างเต็มรูปแบบ แต่ว่า ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพื้นฐานที่เราได้เรียนมาในบทก่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับก็ timer อาร์ เอส สองสามสอง เซตเราเราก็ต้องเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้แน่นะครับ เพราะว่ายังไงครับก็เราสื่อสารกับ อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้นะครับ ถึงแม้จะจะเป็น อาร์ เอส สี่สองสอง หรือ อาร์ เอส สี่แปดห้า ก็ตาม ก็ต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะว่ามันก็สื่อสารออกพอร์ต serial เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ timer สอง นะครับ เราก็เอาไว้นะครับเซตนะครับ เราก็เซตไว้แล้วนะครับ ก็คือนะครับเท่าไหร่ครับ interrupt หนึ่งครั้งนะครับ กี่กี่กี่วินาทีครับ interrupt หนึ่งครั้ง ก็นะครับ จุดศูนย์สองหนึ่งเจ็ดวินาทีนะครับ interrupt หนึ่งครั้งนะครับ ก็ 46 ครั้งก็จะได้ หนึ่ง วินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น timer นะครับเราเซตไว้นะครับ เราก็เอาไว้นะครับ เราก็เอาไว้ เข้า up เข้า down นะครับ เข้า up เข้า down นะครับ เอาไว้ไหมนะครับ เอ่อ เข้า up เข้า down ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะเข้า up เนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เข้า down เนี่ยก็ต้องใช้นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่า เราก็คงไว้ก็อาจจะได้อยู่นะครับ ก็คืออาจจะได้อยู่ เพราะว่านะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องมาคิดใหม่นั่นเองนะครับ เวลาเข้า up หรือจะเข้า up หรือจะเข้า down เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องมาคิดใหม่นั่นเองนะครับ นะครับ ก็เอาไว้ก็แล้วกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็คืออาจจะก๊อปคำสั่งไปแปะไว้ในเอ่อ interrupt ของ timer แต่ว่านะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เรียกใช้เข้า up เข้า down ตรงๆนะครับ แต่เราคงไว้เพื่อให้เป็นอะไรครับ เป็นแนวความคิดนั่นเอง เพื่อที่จะได้เราไม่ไม่คิดแล้วเนี่ย ก็คือจะไม่ไม่มาคิดซ้ำตรงจุดเดิมนั่นเองนะครับ ก็เท่านั้นนะครับ ทีนี้ timer นะครับ timer สอง interrupt เนี่ยนะครับ เราก็ใส่ vector interrupt ไว้เรียบร้อยนะครับ set timer ไว้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะใช้ timer สอง ต่อไปนะครับ เราก็ไม่ต้องลบนะครับ ฟังก์ชัน interrupt ของ timer นะครับ แต่คำสั่งข้างในนะครับ เราก็ลบซะก่อนนะครับ ลบซะก่อนนะครับ ลบลบนะครับ เอ่อนะครับ ส่วนฟังก์ชัน main นะครับ ก็เรียกมาปุ๊บ เรียกใช้ อาร์ เอส สองสามสอง เราก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ timer เรียกใช้ timer สอง set ก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็คงไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะลบตรงไหนครับ อาจจะลบเอ่อนะครับ switch command นะครับ switch command เดี๋ยวเราเราจะลบนะครับ เราจะลบ case D กับ case U อะไรอย่างนี้นะครับ เราอาจจะลบนะครับเอ่อภายใต้ปีกกาอะไรครับของสวิตช์นั่นเองนะครับ ภายใต้ปีกกาของสวิตช์นะครับ เราจะเราจะลบนะครับ เราจะลบทิ้งนะครับทำไงครับ ลบทิ้งก็ลบก็ซื่อๆนะครับ ซื่อๆก็นะครับ กด delete นะครับ นะครับ ก็นะครับ ก็เท่านี้นะครับ เหลือเท่านี้ปรากฏว่าฟังก์ชัน main นะครับ เหลือเท่านี้นะครับ ก็มาอันแรกก็ทำไมครับ set port สองสามสอง นะครับ หลังจากนั้นก็ set timer ให้ให้ศูนย์ให้เป็นอะไรครับ set timer ให้ทำไมครับ ก็คือให้จุดศูนย์สองหนึ่งเจ็ด interrupt หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ จุดศูนย์สองหนึ่งเจ็ดวินาทีเนี่ย interrupt ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สี่สิบหก ครั้งก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง วินั่นเองนะครับ timer นะครับ เราก็ทำไมครับ คงไว้นะครับ printf เมนูนะครับ เมนูเราจะทำใหม่นะครับเอ่อ string ที่เก็บเมนูเนี่ยนะครับ เราจะทำใหม่นะครับ เราเราจะไม่เอาของเก่าอย่างนี้นะครับ เราจะไม่เอา เดี๋ยวเราลบทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเอาใหม่ แต่ว่าคำสั่งเนี่ยนะครับ ยังคงไว้นะครับ printf command ก็คงไว้นะครับเอ่อ get char นะครับ เราจะไม่เอานะครับเอ่อ command เนี่ยนะครับ บทเก่าเนี่ยกดตัว U กับกดตัว D ใช่ไหมครับ มันถึงจะนับขึ้นหรือนับลง แต่บทนี้นะครับ เราก็เอ่อจะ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 รับคำสั่งมากกว่าตัว U กับตัว D ก็คือตัว U กับตัว D เนี่ยรับคำสั่งเพียงตัวอักษรเพียงตัวเดียวนะครับ แต่บทนี้เนี่ยเราจะรับคำสั่งมากกว่า หนึ่ง ตัวอักษรนะครับ มากกว่าตัว หนึ่ง ตัวอักษร เพราะฉะนั้นจะทำยังไงครับ จะทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะทำยังไงนะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน get ที่เติม s นั่นเองนะครับ ก็คือ get แล้วก็ s นะครับ get นะครับ ก็คือรับอะไรครับ รับตัวอักษรเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ในหน่วยความจำของ microcontroller นะครับ หน่วยความจำของ controller ก็จองเป็นอะไรครับ array ของ character หรือจองเป็น string นั่นเองนะครับ ก็คือใช้ใช้ฟังก์ชัน get เนี่ยรับคำสั่งมาเก็บไว้ใน string นั่นเอง ซึ่ง string เนี่ยนะครับเราก็จองหน่วยความจำไว้ใน microcontroller นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับบรรทัดนี้ไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ก็ค่าทิ้งไปก่อนนะครับ ค่าทิ้งไปก่อนนะครับ command เท่ากับ to upper command ตัวนี้ก็คือเป็นอะไรครับ ก็แค่ตัวเดียวเอง ค่าทิ้งนะครับ ค่าทิ้งนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ก็ได้อย่างนี้นะครับ include เผื่อเราต้องใช้นะครับ ไม่ใช่เผื่อนะครับ ต้องใช้แน่ๆนะครับ ต้องใช้แน่ๆ เราก็นะครับตั้งไว้นะครับ ส่วนนะครับเอ่อ help นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าโปรแกรมเมอร์ที่ดีนะครับ ก็คือต้องต้องใช้ help ยังไงครับ ก็ต้องใช้ help ให้สมกับประสิทธิภาพของที่ help มีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ complete user guide ตรงนี้นะครับ เราก็เรียกขึ้นมานะครับ เพื่อรอที่จะใช้นะครับ อย่างเช่นว่านะครับ อย่างเช่นว่าเราจะเอ่ออะไรครับ ฟังก์ชัน to upper อย่างเงี้ยนะครับ ก็ที่เรียนมาบทก่อนๆนะครับ นึกไม่ออกขึ้นมานะครับ สมมุตินึกไม่ออกขึ้นมาก็นะครับใช้นะครับ include c type อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ ก็ไปเราก็ทำไมครับเอ่อลากแล้วก็ copy นะครับ copy ไปไว้ในไหนครับ ในนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราก็ต้องใช้นะครับ ก็นะครับเอ่อต้องนะครับ คือเอ่อใหม่ๆเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเกิดใหม่ๆเนี่ย คือเปิด help ก็ไม่ใช่เรื่องผิดร้ายแรงนะครับ ถึงแม้จะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ชำนาญแล้วก็ตาม เปิด help ก็ไม่ใช่เรื่องว่าเสียฟอร์มอะไรนะครับ นะครับ ก็เอ่อ <laughs> ขอขอว่าให้ให้ให้ใช้ help ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ก็ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะครับ ก็นะครับก็ได้อย่างนั้นนะครับ ก็ได้อย่างนั้นนะครับ ก็ y หนึ่ง ตรงนี้ใน loop main นะครับ ก็คงไว้นะครับ y หนึ่ง นะครับ ก็มาแรกปุ๊บ printf เมนูเมนูเดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ printf command เนี่ยก็คงไว้นะครับว่า command ก็คือคำสั่งนะครับ ก็ให้ printf เข้าไปก็ถาม user ว่าจะสั่งอะไรนั่นเองจะสั่งให้ทำอะไรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นนะครับเราจะสร้างนาฬิกานะครับ โดยแสดงผลผ่านทางพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง นะครับ โดยที่เขียนโต้ตอบกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็คือนะครับเซตเวลาได้นะครับเซตเวลาได้ว่าจะเอาเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับรู้จักวิธีการอะไรครับการนับนั่นเองนะครับ ก็นาฬิกาก็ง่ายๆนะครับ ก็ได้ปูพื้นฐานมาแล้วในบทต้นๆนะครับว่านะครับก็คือนาฬิกาก็คือใช้นับขึ้นนั่นเองนะครับ นับขึ้นทีละวิทีละวิ แต่นาฬิกาที่สร้างผ่าน เอ่อ timer ของตัวเอ่อ ซี พี ยู Microcontroller ของเราเนี่ยนะครับจะไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากบทก่อนๆนะครับจะเห็นได้ว่านะครับจะไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันจะได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า วินาทีเนี่ยนะครับก็คือมันมันจะได้ไม่ไม่หนึ่งเป๊ะนั่นเอง ทีนี้ทำยังไงให้ได้หนึ่งเป๊ะก็คือ คำตอบก็คือว่าไปใช้ real time clock นะครับ real time clock เนี่ยนะครับเราเอาไว้เรียนชุดหน้าหรือชุดถัดไปไม่รู้ชุดไหนนะครับก็เป็น I I square C นั่นเองนะครับ real time clock อาจจะเป็นเบอร์ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ดี เอส หนึ่งสามศูนย์สอง อะไรเหล่านี้นะครับก็มันก็นะครับ real time clock เนี่ยนะครับคือเป็นอะไรเขาเรียกเป็นฐานเวลาที่มาตรฐานที่ควรจะมีอยู่ในบอร์ดของ microcontroller นะครับซึ่งเราจะได้เรียนแน่ๆนะครับ แต่ถ้าใครใจร้อนอยากจะรู้ก่อนนะครับพอหลังจากจบชุดนี้ไปแล้วก็นะครับอีเมลมาถามอะไรครับ มาขอ source code ไปได้นะครับก็อีเมลนะครับไม่ไม่เอานะครับโทรศัพท์คือมันไม่ได้อะไรนะครับคุณโทรศัพท์มานะครับ ก็นะครับ ถ้าคุณโทรมาเพื่อจะขอ source code นะครับไม่ต้องโทรมานะครับเพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับคุณไม่ได้ไปแน่นอนนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ไลฟ์ส่งไปให้คุณนะครับแต่ถ้าคุณ เอ่อถามมาทางอีเมลนะครับผมก็สามารถจะทำไมครับ attach ไฟล์เนี่ยไป เอ่อตอบกลับไปให้คุณได้นะครับก็เป็นวิธีที่สะดวกอย่างหนึ่งนะครับก็ขอร้องกันตรงนี้ว่านะครับให้ติดต่อมาทางอีเมลนะครับถ้าสงสัยในเรื่องของ source code นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ เอ่อก็นะครับตรงนี้ก็ set อาร์ เอส สองสามสอง set timer นะครับ เอ่อ printf menu ถูกนะครับก็ printf command ถูกนะครับ แล้วทีนี้เราก็มา switch command นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเราลบไปก่อนนะครับ switch command เดี๋ยวอาจจะงงนะครับลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะลบไปก่อนเหลือเท่านี้เองนะครับฟังก์ชัน main นะครับไม่มีอะไรนะครับ ส่วนนะครับฟังก์ชัน timer interrupt ก็ทำไมครับก็เหลือเหลืออะไรครับเหลือบรรทัดเดียวนั่นเอง clear ที เอฟ ไว้ก่อนนะครับเราจะสั่งอะไรให้ interrupt เอ่อ timer interrupt เนี่ยก็คือมันจะทำงานเสมือนกับว่าขนานไปกับฟังก์ชัน main นั่นเองพอมันถึงเวลา interrupt มันก็ไปทำ interrupt พอ interrupt ทำ interrupt เสร็จมันก็มาทับกลับมาทำเอ่อฟังก์ชันใน main นั่นเองฟังก์ชันล่าสุดที่อยู่ใน main นั่นเองนะครับพอมันทำสมมุติว่าถึง printf menu ปั๊บมันเกิด interrupt ขึ้นมามันก็กระโดดมาทำ interrupt ก่อนนะครับพอทับพอทำ interrupt เสร็จปุ๊บมันก็มาทำอะไรครับ printf menu ต่อนั่นเองนะครับ ก็ทำต่อไปทีละบรรทัดไปเรื่อยไปนั่นเองนะครับถ้ามัน interrupt มันก็ไปทำ interrupt ก่อนนะครับแล้วก็ interrupt เสร็จมันก็กลับมาทำใน main นะครับก็อยู่อย่างนั้นนั่นเองนะครับกลไกของอะไรครับฟังก์ชัน interrupt แต่เนื่องจากเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเสมือนกับว่ามันทำงานขนานกันนั่นเองฟังก์ชัน main กับฟังก์ชัน interrupt นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ขนานกันนะครับ ถ้าขนานกันเนี่ยต้องเป็น ซี พี ยู สองแกนนะครับ ต้องเป็น processor ระดับใหญ่ก็อย่างเช่น Intel เอ่อ เอ เอ็ม ดี อะไรครับ เอ็กซ์ ทู อะไรอย่างนั้นนะครับ หรือไม่ก็ Pentium D อะไรอย่างนั้น คือมันมันระดับสูงขึ้นไปนะครับ processor เหล่านี้นะครับ เอ่อเรานะครับก็ นะครับคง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  คือ แปดศูนย์ห้าหนึ่ง แปด บิตเนี่ยเอ่อโดยลำพังตัวมันเองแล้วก็ยังสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างที่ตัวมันเองทำทำได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องสองแกนอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าสองแกนมาก็ดีก็ดีนะครับ ก็ดี เพราะว่า timer สอง timer เนี่ยสามารถจะอะไรครับ interrupt แยกจากกันได้เอง โดยอิสระนั่นเอง ก็คือ timer สองตัวเนี่ยสามารถเขียนโดยที่ไม่ interrupt เนี่ยจะไม่ชนกันนั่นเองนะครับ แต่ในเมื่อมันเป็นแกนเดียวอยู่นะครับ เราก็เขียน ควรจะนะครับเราก็ควรจะเขียนทำฟังก์ชัน timer interrupt เนี่ยฟังก์ชันเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเขียน สอง ฟังก์ชันหรือมากกว่า สอง ฟังก์ชันนะครับ โอกาสที่มันจะชนกันเนี่ยมันมีนะครับ เพราะว่าหลักการของเอ่อเหมือนมันมันหลักการมันเหมือนกับคนวิ่ง สอง คนนะครับ คนหนึ่งวิ่งช้า คนหนึ่งวิ่งเร็วนะครับ พอวิ่งไปนะครับเอ่อคนวิ่งเร็วก็จะต้องน็อกรอบคนวิ่งช้านะครับ ก็มันก็ interrupt ชนกัน มันก็เหมือนกันนะครับ ครับบทนี้ก็เกริ่นๆนิดๆนะครับ แล้วก็ลบฟังก์ชันให้เหลือเท่านี้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวบทหน้านะครับมานะครับเอ่อสร้างเมนูนะครับก่อนนะครับ ก็จะจะตัดพยายามตัดให้แต่ละบทเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการอะไรครับในการทำนะครับ ก็นะครับค่อยๆทำไปทีละ step นั่นเองนะครับครับบทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตัดเหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฟังก์ชัน main นะครับ ก็เหลือเท่านี้เท่านั้นเองนะครับ ครับ ก็บทนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ